สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลาบจิ้นควายเจ้าเหนือนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ
นี่จีนครับ อันนี้ย่อ มีตับ เลือด นี่เพียนะครับ
ก่อนอื่นเราก็ซอยจิ้นให้มันเป็นตีนเป็นตีนน้อยๆนะครับ เพื่อ ให้มันละเอียดไวๆนะครับผม
ลาบไปเรื่อยๆนะครับ มันละเอียด แล้วก็จะใส่เลือดนะครับ ต่อไปก็ใส่ใส่เลือดนะครับ
เรียดหน่อยบ่
ใส่เลือดหน่อยพอ
เรียดนักบันไดบัน
ใส่เลือดก้อนไปนะครับ นิดหน่อยพอ มันจะเจ๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนะครับ ใส่เกลือหน่อย ครับเริ่มเลือกแล้วครับ ละเอียดแล้วครับ เนี่ยจะตัก ใส่ถ้วยไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะยำนะครับ ไปเตรียม เอาน้ำเพี้ยลงไปต้มนะครับ นี่น้ำเพี้ยนะครับ น้ำเพี้ย เอาเครื่องในลงไปต้มเลย ครับไม่ต้องเอาซุกครับเดี๋ยวมันจะเหนียว เฮ้ยอันนี้บัดใจนะครับ หนังบ้อง อันนี้หนังบ้องบัดใจเครื่องในนะครับ เอาออกเหี่ย นี่เครื่องในที่ลวกแล้วนะครับ ตับนะครับเราจะซอย นี่ย่อนะครับ
ซอยผักที่จะเอายำตัวกันตัวนะครับ ก็จะมีหอมป้อมผักไผ่หอมด่วนนะครับผม
ขาดมาได้เลยนะครับอันนี้เลยครับ อันนี้ เมล็ดไม้เผา นี่ เมล็ดไม้ที่เผาตะกี้ นี่แสว
<laughs> งามอยู่เนี่ย
แสว
งามดีนี่ถ่าย
ครับอันนี้ก็เป็นน้ำเพี้ยที่ต้มนะครับต้มแล้ว อันนี้พริกลาบนะครับ พริกลาบนี่สมงัวลายนะครับ พริกลาบ แล้วก็จะมีนี่ ดีขมนะครับ ผงนัว แล้วก็จะมีหอมมี นะครับเดี๋ยวก็จะยำแล้วครับ
ใส่พริกลาบไปถุงครึ่งกับผงนัวแล้วนะครับผม
ดีอันนี้ดีนะครับ ครับ
น้ำเพียใส่หน่อย
น้ำเพียใส่หน่อย หอมมีครับใส่ไปครึ่ง ยาโรยหน้าครึ่งหนึ่งนะครับ
นี่หน่อยหนึ่ง